ประเภททั่วไปอะค่ะ
ทีนี้ทีนี้ที่เราที่เราประกวดทำไมเราส่งมาที่ที่เดียวล่ะครับ ที่สามสิบหนึ่งจำนวนโครงการที่บรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นทำไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม โครงการถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอหน่อย
หนึ่งสองสาม ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ รอสักครู่ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
โอเคครับ
โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ มองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม โอ้ขอ มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง โอ โอเคครับ สักครู่ครับ โอเค สักครู่ครับ ลองครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ รอทดลองสักครู่หนึ่งนะครับ ลองครับหนึ่งรูปครับ หนึ่งสองสาม
เขารออยู่
สักครู่ครับสักครู่ โอเคครับ โอเคครับ